เกตให้ลึกซึ้งเหมือนรจนายาใจ เห็นง้อป่าเป็นสังทอง มีปัญญาอย่างนี้สิ ถึงจะถูกต้อง เป็นนักสังเกตที่ละเอียดละออมาก สี่ห้ามีมโนธรรมที่จำชัด เห็นอะไรทำอะไรทำให้มันชัดเจนอย่าให้มัวหมอง อย่าเศร้าหมองทำอะไรมันชัดเจนหน่อยได้ไหมให้โปร่งใส ใจก็ซื่อมือก็สะอาดทำอะไรเฉียบขาดเป็นธรรมได้ไหม ห้าหกมีความจำแม่นยำมีความจำแม่นยำมากคือคนมีสมาธิแต่คนไม่มีสมาธิความจำไม่แม่นยำแน่นอน จำอะไรผิดผิดพลาดพลาด ไม่มีความจำแม่นยำสมาธิไม่ดี เจ็ดกล้าคิดกล้าทำ คนมีสมาธิจะกล้าคิดกล้าทำทันทีจะไม่กลัว จะกล้าทำงานโดยไม่ยัน จะได้ดีๆทุกคน กล้าตัดสินใจได้เด็ดขาด คนที่กล้าตัดสินใจไม่ได้คนไม่มีสมาธิคนว้าเวคนละหลวมเลาะแหละเหลวไหล ขึ้นหัวหลวงเขาตัดสินใจไม่ได้ คนที่มีสมาธิดีจะตัดสินใจได้เด็ดขาด ดังที่กล่าวแล้ว กล้าคิดกล้าทำแปดชอบหาความเจริญและเหตุผล คนที่มีสมาธิดีจะหาแต่ความเจริญ หาแต่เหตุผลไม่เป็นคนมักง่ายมักได้ จำไว้เลย คนที่มีความเจริญเนี่ย ชอบหาเหตุผลทางเจริญ คือความก้าวหน้าของเขา ไม่ต้องการจะเดินทางถอยหลัง เก้ามีไหวพริบดี คนที่ มีสมาธิมีสติจะมีไหวพริบดีกว่าคนอื่น คนขาดสติจะไม่มีไหวพริบเลยจะซื่อซื่อบื้อซื่อ บื้อซื่อ ยังไม่พอบื้อซื่อ บื้อซื่อแล้วเป็นอะไรอีก จะพูดอะไรดีนะพูดไม่ออกพูดไม่ถูก นะบื้อซื่อแล้วกัน ไม่มีไหวพริบแต่ประการใดคนไร้สาระพื้นฐานไม่ดี ถ้าเจริญสติแล้วคนจะมีพื้นฐานดี สิบ หนักแน่นและอดทน ต่อสู้ไม่พักจะอดทนต่อสู้กับงานอุปสรรคตลอดไปจะไม่ย่านต่อการทำงาน จะอดทนทำงาน สิบเอ็ดยอมรับผิดมาตนเห็นว่าผิด ยอมรับผิดว่าตนเห็นว่าผิด สิบสองกล้าโต้แย้งเมื่อเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องโต้เลย เห็นว่าไม่ถูกต้องต้องโต้ ไม่ปล่อยงานให้เสียหาย ขอฝากไว้นี่จริงเท็จประการใดพวกโยมผู้ชายเห็นด้วยไหม นี่แหละเหตุแห่งการที่เรามีสมาธิคิดได้เร็วมาก คิดแล้วถูกต้องด้วยเอาไปใช้ได้เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ต้องไปคิดกันเป็นคืนคืนวัน อาการที่เรียกว่าประมาทที่เบ็ดข้อ อาการที่เรียกว่าประมาท มีสิบเอ็ดข้อดังต่อไปนี้ หนึ่งไม่ตั้งใจทำ สองไม่ทำโดยติดต่อไปเรื่อยๆเลิก สามทำทำหยุดหยุดสี่อ่อนแอท้อแท้ใจห้าไม่เต็มใจทำ หกทอดทุระและทิ้งธุระ เจ็ดไม่ส่องเสพแปดไม่ทำให้คุ้นเคยเก้าไม่ทำจริงจัง สิบทำโดยไม่ตั้งใจสิบเอ็ดไม่หมั่นประกอบเนืองๆไม่หมั่นประกอบเนืองๆไปไม่รอด และจิตสงบไม่สงบมีแปดประการ จิตไม่สงบมีแปดประการหนึ่งมีไม่พอ ตะเกียกตะกายไปจิตไม่สงบสองใช้เวลาว่างเกินไป ใช้เวลาว่างเกินไปจิตไม่สงบแน่ คนที่ใช้เวลาว่างไม่เอางานเอาการจิตจะฟุ้งซ่าน ใช้เวลาว่างเกินไปสาม ถูกเบียดเบียนจิตใจ ไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเบียดเบียนเรา ไม่มีสมาธิเลยแล้วก็จิตไม่สงบ สี่อวัยวะไม่ตั้งอยู่ในความปกติ ธาตุทั้งสี่ขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตไม่สงบ ห้าโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนสามวันดีสี่วันไข้เข้าโรงพยาบาลไม่พักจิตไม่สงบ หก ถูกสิ่งแวดล้อมดึงไปทางชั่ว เราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ดีดึงเราไปทางชั่วจนวันวันใดต้องไปกับเขา เจ็ด ครอบครัวมีความสุขทะเลาะกันทุกวัน จิตไม่สงบเลย แปด มัวเมาอบายมุขหาความสนุกในสังคม คุณหนูทั้งหลายเอ๋ยอย่าไปเที่ยวช้อปปิ้งอย่าไปหาความสนุกในสังคม จิตเธอจะไม่สงบจะมีแต่ความทุกข์ หาความสนุกให้ตัวเองไม่ได้ จำไปเลยนะ ที่พูดนี่ไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์แล้วมีแต่ให้ก็ช่วย เนี่ยจิตไม่สงบมีอยู่แปดประการ เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิมีอยู่เจ็ดประการ เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิหนึ่งนั่งไม่ถูกวิธี นั่งไม่ถูกวิธีจิตไม่เป็นสมาธิ สองจิตตกกังวล จิตตกกังวลไม่มีสมาธิ สามเหนื่อยมาก เหนื่อยมากแล้วมานั่งสมาธิไม่เป็นสมาธิต้องหายเหนื่อยก่อน จิตเป็นสมาธิไม่ได้เหนื่อยมาก นอกเหนือจากนั้นแล้วสี่ เจ็บปวดหัวปวดไข้ อาพาธ จิตเป็นสมาธิไม่ได้ ห้าราคะเกิดหกโทสะเกิดเจ็ด อารมณ์มากระทบอย่างแรง จิตไม่เป็นสมาธิถ้าไม่ฝึก เป็นสมาธิไม่ได้เลยนะ เนี่ยขอฝากท่านทั้งหลายไว้ในโอกาสนี้ด้วย อันนี้มีความหมายอย่างนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เดี๋ยวขอย้อนไปถึงเหตุผล ว่าการ การฝึกสมาธิ มันมีประโยชน์มากอย่างไร การฝึกสมาธิมันก็จะมีประโยชน์ที่กล่าวมาข้างต้นอีกหลายประการ เช่นเดินจงกรมไปบ้านอย่าอย่าลืมเดินจงกรม เดินจงกรมก่อนเสมอถ้าเราไม่เดินจงกรมนั่งอย่างเดียวไม่ได้อานิสงส์ ผลงานก็จะไม่ได้ จะไม่เกิดประโยชน์ผลที่ผลแต่ประการใดชัดเจนมาก ออกมาชัดเจน ท่านทั้งหลายเข้าใจดีนะ กุศลจะเกิดขึ้นกับเราอกุศลจะไม่เกิดทำอะไรจะได้ไม่ประมาทไม่พลาดพลั้งไม่มีอะไรที่จะมีความประโยชน์ในชีวิตนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นการทำกรรมฐานจึงแก้กรรมได้ระลึกเหตุการณ์ชีวิตได้ ในมาระลึกเหตุการณ์ชีวิตได้แล้วจะได้รู้ปัจจุบันว่าเราเนี่ยมีเวรกรรมอะไรจะต้องแก้ตรงไหน จะต้องทำลายตรงไหนจะต้องขัดข้องตรงไหนจะขัดเกลาตรงไหนเราจะได้รู้กำหนดอายตนะธาตุสี่ให้ดีให้มีความหมายได้ จะเกิดประโยชน์ผลผลไม่ใช่น้อย นี่ประโยชน์ในการปฏิบัติของท่าน จะได้รู้เหตุการณ์ของกำลังกายของกำลังใจของท่านได้ดีมากนอกเหนือจากนั้นแล้ว ท่านจะได้มีความรู้เหตุการณ์อีกว่าการปฏิบัติกรรมฐานจะได้อะไรเป็นหลัก จะได้อะไรบ้างระลึกชาติได้เนี่ย รู้กฎแห่งกรรมได้เนี่ยสามแก้ปัญหาได้ยังไง การฝึกวิปัสสนากรรมฐาน บริหารจิตนั้นมีคุณค่าต่อชีวิตมากหนึ่งถ้าเป็นนักเรียน นักศึกษาก็สามารถเรียนหนังสือได้ผลดีเพิ่มขึ้นได้คะแนนสูง เพราะมีจิตใจสงบ จึงทำให้มีความจำแม่นยำและดีขึ้นกว่าแต่ก่อน สองทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นไม่ค่อยผิดพลาด เพราะมีสติสมบูรณ์แบบทุกประการ สามสามารถทำงานได้มากขึ้น และได้ผลดีอย่างมีประสิทธิภาพสมบูรณ์แบบทุกประการ นอกเหนือจากนั้นสี่ทำให้โรคภัยไข้เจ็บเบาบางหายไปได้อย่างปลิดทิ้ง จะเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคอะไรขอให้ตั้งใจทำโรคหายได้ โรคหืดโรคหอบก็หายได้ โรคไตก็หายได้ มีตัวอย่าง ห้าทำให้เป็นคนมีอารมณ์เย็นเยือกเย็นมีความสุขใจมาก ได้มากมีผิวพรรณผ่องใสมีจิตใจเบิกบานทุกประการ ไม่เศร้าหมองหน้าตาขาวผ่องทุกประการหกทำให้อยู่ในสังคมอย่างเป็นสุข คนที่มีสติสัมปชัญญะดีนะ ทำให้อยู่ในสังคมอย่างเป็นปกติสุขเช่นอยู่ในโรงเรียน ก็ทำให้เพื่อนเพื่อนและครูพลอยได้รับความสุขไปด้วยเป็นต้น เจ็ดสามารถเผชิญเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าอย่างใจเย็น รวมทั้งสามารถแก้ไขความยุ่งยากและความเดือดร้อนวุ่นวายในชีวิตได้ ด้วยวิธีอันถูกต้องแปดสามารถกำจัดนิวรณ์ที่รบกวนจิต หรืออย่างน้อยก็ทำให้เบาบางลงได้ เก้า ถ้าทำได้ถึงขั้นสูงก็ยอมได้รับความสุขอันเลิศยิ่งและอาจสามารถได้อำนาจจิตพิเศษเช่นรู้ใจคนอื่นได้ รู้วาระจิตของคนอื่นได้ ชัดเจน อย่างที่ว่ารู้วาระจิตคนอื่น ดูตรงไหนดูเห็นหนอ เห็นหนอตรงไหน ส่งออกจากหน้าผากนี่ได้ ไปสอนลูกหลาน ถ้าตั้งสติรวมจิตนี่ส่งไปปั๊บดูครูสอนจำได้แม่น ถ้าเราบอกเห็นหนอบ่อยๆก็รู้ว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไง คบได้ไหม หัวไม่มีเนี่ย คนนี้กำลังมีชู้ คนนี้แก้ไขปัญหาไม่ได้คบไม่ได้ ออกตรงนี้นะ เวลากลุ้มอกกลุ้มใจ ลิ้นปีเนี่ย พวกพวกมัตตาลีมันอยู่ตรงนี้ ชัดเจน เสียใจหนอดีใจหนอแก้ไขซะได้ อย่าฝาก